ใครจะรู้ว่าแมวจรตัวหนึ่ง จะกลายเป็นทายาทมหาเศรษฐีได้ เรื่องราวของเจ้าโทมัสซิโนแมวจากอิตาลีที่ได้รับมรดกมูลค่ากว่า 400 ล้านบาท จากคุณยายเจ้าของ เป็นเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาให้กับคนทั่วโลกมากเลยทีเดียว แมวจากอิตาลีกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่รวยที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลก ภายหลังจากที่มาเรียอัสซันดาเจ้าของวัย 94 ปีได้จากไป มาเรียอัสซันดาเป็นผู้หญิงที่รักสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ เธอมีบ้านและวิลล่าหลายหลังในอิตาลี และมีเงินเก็บจำนวนมาก เมื่อเธอเสียชีวิตเลยทิ้งมรดกเหล่านี้ไว้ให้เจ้าเหมียวทั้งหมด มูลค่ากว่า 10 ล้านยูโร หรือราว 410 ล้านบาท อย่างไรก็ตามภายใต้กฎหมายอิตาลี เจ้าโทมัสซิโนจะไม่มีสิทธิ์สืบมรดก ในขณะที่ด้านทนายของอัสซันดาบอกว่ามีองค์กรต่างๆติดต่อมาเยอะมาก แต่ทีมทนายเนี่ยยังคงมองว่ายังไม่มีองค์กรใดที่เหมาะจะได้รับเงินนี้ไป จึงได้ติดต่อพยาบาลที่ชื่อว่าสเตฟาเนีย ซึ่งเคยดูแลอัสซันดา ซึ่งอาจจะเป็นผู้ที่ได้รับเงินก้อนนี้ไปแทน โดยอัสซันดายังระบุไว้ในพินัยกรรมว่าจะบริจาคเงินบางส่วนให้องค์กรพิทักษ์สัตว์ เหตุผลที่เลือกให้โทมัสซิโนเป็นทายาท ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข มาเรียรักโทมัสซิโนมาก เธอเห็นโทมัสซิโนเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่ง ไม่มีทายาท มาเรียไม่มีลูกหลาน จึงตัดสินใจมอบมรดกให้กับสัตว์เลี้ยงของเธอเอง ต้องการช่วยเหลือสัตว์อื่น มาเรียต้องการให้มรดกของเธอถูกนำไปใช้ในการช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆที่ด้อยโอกาส หลังจากที่มาเรียเสียชีวิต โทมัสซิโนก็กลายเป็นแมวที่รวยที่สุดในโลกไปโดยปริยาย เงินมรดกจำนวนมหาศาลถูกนำไปใช้ในการดูแลโทมัสซิโนอย่างดีที่สุด บทเรียนจากเรื่องราวของโทมัสซิโน เรื่องราวของโทมัสซิโนสอนให้เราเห็นถึงความรักที่มนุษย์มีต่อสัตว์เลี้ยง และความสำคัญของการดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างดี นอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเอื้ออาทรและการแบ่งปันให้กับสังคมอีกด้วยคำถามก็คือคุณมีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า ถ้ามีคุณเคยคิดถึงอนาคตของพวกเขาไหม หรือหลังจากที่คุณจากไปล่ะ คุณวางแผนไว้ยังไง มีความคิดเห็นยังไงบ้าง ก็ลองพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะ
ที่ นั่นได้ยินเรื่องแมวเศรษฐีไหมมีแมวตัวหนึ่ง ชื่อโทมัสซิโน มรดกตกทอดเพียบจะได้แต่อิจฉา มาฟังเรื่องราวของเจ้าเหมียวตัวนี้กัน
โทมาซิโนแมวเหมียวสุดเท่มีวิลล่าหรูรถเป็นคันใหญ่ เงินทองล้นฟ้าไม่ใช่เงินเปลือง แต่เอาไปช่วยสัตว์ตัวอื่นแทนโทมาซิโนแมวเศรษฐีใจดีแบ่งปันให้เพื่อนเพื่อนสัตว์น้อยใหญ่ เป็นแรงบันดาลใจให้เรารักสัตว์ ดูแลพวกเขาให้มีความสุขใจ โทมาซิโน แมวเศรษฐีใจดีแบ่งปันให้เพื่อนเพื่อนสัตว์น้อยใหญ่ เป็นแรงบันดาลใจ ให้เรารักสัตว์ดูแลพวกเขาให้มีความสุขใจ โทมาซิโน แมวเศรษฐีใจเป็นตำนานเล่าขานเลื่องลือไป ความรักความเมตตาของคุณใหญ่ แบ่งปันให้กับเพื่อนร่วมร่วมโลกโทมาซิโนแมวเหมียวสุดเท่มีวิลล่าหรูรถเป็นคันใหญ่ เงินทองล้นฟ้าไม่ใช่เงินเปลือง แต่เอาไปช่วยสัตว์ตัวอื่นแทน โทมาซิโนแมวเศรษฐีใจดี แบ่งปันให้เพื่อนเพื่อนสัตว์น้อยใหญ่ เป็นแรงบันดาลใจให้เรารักสัตว์ดูแลพวกเขาให้มีความสุขใจโทมาซิโน แมวเหมียวสุดเท่ แมวเหมียวสุขใจ แมวเหมียวสุดเท่ แมว
เฮ้ย ท่านได้ยินเรื่องแมวเศรษฐีไหมมีแมวตัวหนึ่ง ชื่อโทมัสซิโน มรดกตกทอดเพียบจะได้แต่อิจฉามาฟังเรื่องราวของเจ้าเหมียวตัวนี้กัน